งัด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 
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับผมพบกับเราช่องพังปีใหม่ Channel นะครับ โอ้หูกลางหางขี่แล้วบ่นี่คักเลย หาวอยู่ผู้เดียว พูดเมืองสาวอุ้มก็กินหญ้าครับผม สาวอุ้มกินหญ้า ดาวกำลังคึก ฟังเสียงอีกฟังเสียงอีกแล้วครับ เอาเอา เอาเอาเอา อืม อืม อุ้ยอุ้ยอุ้ย เออ ฮอนฮอนบัดนี้ข้าวผัดข้าวผัดมากินอยู่ทงบัดนี้ ผัดข้าวผัดข้าว อืมบัดนี้ชวนแม่แม่ไปขนกระปูแล้วไปขุดกระปูแล้ว เดี๋ยวเราจะตามไปมึง เฮ้ยของแห้ง
โอ้มันกบสิพี่ลี่
ไหน
ง่ายบักง่ายเลย เห็นไหม
ไหน
เนี่ยมันนอนอยู่ตรงนั้น
เออ อู้บ่แม่น
หูกบสิ
จุกมึง
<laughs> ยันมือตู้
กระปูกระปู
ยันมือตู้ <laughs> มันเป็นหูปู
เงื้อออกเงื้อออกเจ้าเงื้อออก
หูกบ เอามาเมืองกันครับมาลุ้นกัน
เสียงดังแคกเหมือนกัน
เนาะ
ตัวบักไงซื้อ
ปลากระปูแม่
โอ้กระปูเทา ปู ปูยักษ์
อย่างใหญ่เลย
เออเป็นว่าแตะหูกบ
โอ้พญาอุติ ว่าแต่พญาเจ็บโคตรของใหญ่
คักเลยทั้งทั้งทั้งหน้าหูน้อยทั้งไตหูใหญ่ เป็นผงตัวนี้
สงสัยอันนั้นมั้งผงซื่อๆว่าผงตัวหน่อย
โอ้ดูครับ
เคยโผล่เนาะไข่เนาะไปกลผงตัวหน่อย
เอาเว้น
เออ ปูเทา
ปูเทา
โอ้บอกใหญ่เลยบอกเอฟเลยเอฟเอฟเลย เอาโปรเจกต์สู่เขาพุ่นโปรเจกต์เลยอีกแล้ว
โอ้ไปเลย
โอ้โปรเจกต์อีกแล้ว สู่เขาสู่เขามันนี่เลยพ่อเลี้ยวแรงมาครับพาเด็กๆมาเที่ยวบรรยากาศ เอ่อใช่ทุ่งมันนี่ ท้องทุ่งหน้า ดูครับ เด็กๆก็กินหญ้านะครับผม โอ้กินหญ้าสาวปีของเราก็กินหญ้าอยู่ฝั่งนี้นะครับผม อ่า ส่วน โอ้น้องน้องดาวอยู่ข้างฝั่ง โอ้ดูครับ ของไข่ของปงเลยมันกินหญ้าเพก กินอัน อันลูกเขา เออเริ่มกินแล้ว เด็กๆเริ่มกินทุกเชือกแล้วนะครับส่วนพ่อๆกำลังหากับเขาวเลี้ยง เออเลือดลักหาวคักเลยบ่นี่
นี่เจ้าเจ้า
หาวคักเลยเลือดลัก
บอกว่าหู้ไงเนี่ย
เออ หาวคักอีหลีอีหลอเออสาวปีกินหญ้าคำใหญ่ขนาดเลยปุ่นเต็มปากเลย
โอ้ยยายยายยายจากคุณบ้านระบบ
หญ้าคำโตมาก สาวสวยของเราไม่อยู่ข้างใต้นะครับชอบขึ้นหัวคนานะครับผมโชว์หุ่นอันสวย
เพราะว่าสองตัวนี่แต่หกก็ผ่านแต่พอสีม
เออดู
อยู่ดักขึ้นรถเต้
<laughs> กินหญ้าคำใหญ่มากเลยสาวอุ้มก็ไม่หนีไปไหนนะครับผม อุ้มหญ้าเพกอุ้มเดียวเลยครับผมอุ้มบอกใหญ่เลยเสร็จสาวอุ้มหมดเลย บ่ติงเลยครับ ปเจก็งุ่มหากับเขาไปให้แม่ไพ่ มือเลี้ยงครับ
นี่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 
นั่นแม่ค่ายพ่อหู้อีกแล้ว
บอกอูดเบิ้ง อูดมาเบิ้งเบิ้งหู้หนึ่งอูด ว่าหู้หนึ่งหู้หนึ่ง
นี่หาปูนะครับผม พาลูกสาวมากินแล้วกินหญ้าแล้ว
บ่มีหู้
พ่อก็จะหากับเขาวไปกินแรง นี่ครับบรรยากาศอ่าลูกทุ่งบ้านนอก หากินง่าย แต่ว่าใส่กำลังแหน่จังหน่อยครับผมต้องใส่เวลาการกล
บ่มีหู้หรอกเสียเลย
ดิน ดินก็มีหินหลายหลาย แต่ว่ากระปูหลายอยู่ครับ แต่ว่าเป็นหินครับเมืองเสียมมันพอเจกตู้หมดเลย
เบิ่งเสียมไหม ไหน
เสียมตู้หมดเลย
ไหนหูเหรอ
มาพักผ่อนโอ้นานๆได้ออกมาครั้งนะครับโอ้มวนแท้ อุ้ยเสียงไข่เสียงเลือดลัก โอ้ยนอนเล่นบน โอ้ยมีหอดไม้จิ้มฟัน
หายแล้วพอเสมก็หายแล้ว
นี่นะไม้จิ้มฟันอยู่นี่สบายแต่ไปโรงเรียนแล้ว อยู่อยู่กันนี่มันหาวก็มู อยู่ทงทะพูดพูดดาวลงจากเขาแล้ว อ้วนลงจาก <laughs> ลงจากคู่แล้วโอ้พี่ปีเฮ็ดหยัง เออ เออแต่ว่าสาวอุ่มเฮาบ่ได้เหลียวผู้ใดครับกินอย่างเดียว
บ่มีหู้หรอกมาแล้ว
สาวอุ่มแล้วลาวอย่างเดียวเลย
บ่มีหูกับซ้อล่างเสียมเท้า ล่างเสียม
ล่างยังมันเก็บเอาที่เนี่ย
เอาไว้พี่นี่ไปกนหนึ่งไม่กนเขาของน้ำ
โอ้เลือดลักเอาคักเลยครับ คักเลยคักเลยโอ้ปีนซ้ายปีนขวา โอ้
ก้นบ่เข้า
สาวปีกับสาวอุ่มกินอย่างเดียวเลยครับเอ้ยดูครับ
เสียมกูคือ
เอาอันนี้เนี่ยก็
เราเอาเราเอา
พี่นี่ดูเสียม
<laughs>
เจ๊ก็ใส่แห้งหลาย
โปรดสังเกต
ปานนั้นเราก็คนได้ตั้งหลาย โปรดสังเกตดูเสียมนะคะ
เสียผู้ใดแม่น
จบเสียมพ่อใหญ่เลิ่น
เสียผู้ใหญ่เล่นเป่า
ตั้งแต่พ่อใหญ่อันพ่อใหญ่เสริมพุ่นละเขาพระขวัญ
มึงแต่อันดินแข็งบ่แข็งมึงเสียมงอมาแล้วครับ มันเป็นหินน้ำครับ
จะเป็นมูเจ้าสูงเนาะ
พูน อยู่หมองอีปีใหม่ผมยังสิหลาย มันต่ำ
เออไปเบิ่งเบิ่งพอสิง
ลูกสาวก่อยย่ำให้แล้วป่ะนี่ไปไปเอาโลดปูออกจากหูแล้วป่ะนี่
แม่นบ่
แม่นแล้วเนาะ
ร้อนมันขอนใส่มาใส่เส้นอีกแล้ว ดึกเกี้ยงใส่มาใส่เส้น
เดี๋ยวเราจะไปเจาะหาปูนะครับ อ่าพอเจ๊กไปแล้วสาวปีว่ามีอะไรมาให้มีอะไรมาให้หนูคะ เออจกหาปูให้พ่อเจ๊กแล้วมีหูปูบ่พ่อเจ๊ก คุณ คุณ สาวปูโอ้สาวปูเขาสาวปี หาปูซอยอันพ่อเจ๊กแล้วมัน มีบ่มีหูบ่ มีหูปูบ่ครับ รูปูรูปู เราจะมาหารูปูเพื่อจะได้ปูไปกินแรง แต่ว่าดินมันหนุ่มอยู่เลยพ่อเจ๊กแต่มันมีหูปูบ่คือบ่เห็นมี ว่าแม่นสาวปียำหูปูหายหมดละติ รูปูรูปู เอ้ยยิ้มคักเลยลูกสาวผม เดี๋ยวจะขึ้นไปเมืองสาวแก้มปองกินบ่ขยับขยื่นเลย เมืองผู้บ่าวอ้วน โอ้ย ขึ้นแล้วก็ลงขึ้นก็ลงอยู่บ่นี่มักแห้งมันสิเล่นสไลเดอร์ อ้วนจะเล่นสไลเดอร์แล้วครับ โอ้ดูครับผลงานการเล่นของเด็กๆนะครับผม เออมีแต่ห้อยเท้า มีแต่ห้อยเท้าเล็กหน่อยเลยครับผม เอ้ยมองดาวเหรียญไหมครับมองคุณ เออพุ่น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  อารมณ์ยังค้างอยู่อารมณ์ยังค้าง เออมวนนี่ลูกไส้พอเล่น อู้บัดนี้จะทดสอบกำลังละบัดนี้ ดูครับ โอ้ ปลาแป้งแม้แต่ทั่วโตอีหลีครับ ปลาโค่นแล้วเขาจะกินหญ้าโตแล้วตัวนี้ อ่าถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม อ่ากดมาเยอะๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับช่องพังปีใหม่ แล้วก็พังปีใหม่ Channel นะครับผม แต่สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับผมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจของพวกเรานะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ดูโอ้ยดูมึงลูกสาวทำอะไรครับ ขึ้นหัวกระนา สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ